สวัสดีครับ ชื่อกายครับ ติดสายการบินไทยเวียตเจ็ทครับ มันก็เป็นงานที่น่าตื่นเต้นนะครับ แบบได้ไปเที่ยวหลาย ๆ ที่เจอคนเยอะนะครับ ก็เห็นจากในโซเชียลก่อนครับ ว่าครูฝ้าย ดูน่าสนใจแบบ ดูมีความรู้เยอะอะครับ แล้วก็เลยลองมา คุยกับครูฝ้ายดูก่อน แล้วก็เลยมาเรียน ก็หลายอย่างเลยครับ ก็เรื่องบุคลิกด้วยครูฝ้ายก็ช่วยปรับบุคลิกให้ แล้วก็แบบ การตอบคำถามตอนไปสัมภาษณ์ครับ ก็ได้จากครูฝ้ายทั้งนั้นเลยครับ ก็คุ้มครับ ก็สมัครที่แรกก็ได้เลยครับ ก็ มีทั้งเหมือนทั้งไม่เหมือนครับ ก็ที่เหมือนก็คือได้ไปหลาย ๆ ที่จริง ๆ ได้ไปต่างประเทศได้ไปเที่ยวครับ แล้วก็ได้เจอคนเยอะมาก ๆ ส่วนที่ไม่เหมือนที่คิดไว้ก็คือมันก็เป็นงานที่เหนื่อยเหมือนกัน ต้องทำอะไรมากกว่าที่แบบคนอื่นจะเห็นนะครับ ก็สู้ๆครับก็ทำได้อยู่แล้ว ก็ตั้งใจ ศึกษาดีๆ หาข้อมูลเตรียมตัวดีๆครับ แล้วก็ มาเรียนกับครูฝ้าย